เจ็ดเรื่องที่ห้ามทำถ้าอยากให้ลูกค้าหาเราบน Google เจอ อย่าเขียนบทความลงเว็บไซต์เราเยอะเกินไปถ้าไม่จำเป็น เขียนแค่หัวข้อที่สำคัญสำหรับสินค้าหรือบริการเราก็พอ ไม่อย่างนั้นระยะยาวดูแลยากมาก พยายามอย่ายัด keyword หรือว่าคำค้นหากว้างเกินไปในหนึ่งหน้าสำหรับธุรกิจหรือว่าเว็บไซต์ใหม่นะครับจัดอันดับแค่ไม่กี่หัวข้อหรือไม่กี่คำค้นหาเนี่ยบางทีก็สามารถสร้างเงินได้แล้วแล้วก็ทำได้เร็วกว่าด้วย อย่าถ่ายรูปหรือว่าตัดต่อแล้วลงไปในเว็บไซต์เราทันที ถ้าไม่ย่อขนาดไฟล์ก่อนนะครับไฟล์รูปภาพจะใหญ่เกินไปทำให้คนไม่สามารถโหลดเข้าไปในเว็บไซต์เราได้ง่าย อย่าฟังกฎของ Google เยอะเกินไป เขาห้ามนู่นห้ามนี่และเปลี่ยนแปลงกฎทุกปี แต่เอาจริงๆแล้วก็มีหลายเว็บไซต์ใหญ่ๆนะครับที่แหกกฎพวกนี้แล้วก็ยังจัดอันดับใน Google ได้อยู่ ดูเป็นกรณีศึกษา case by case ดีกว่า อย่าคิดว่าการทำ SEO เป็นแค่เรื่องของการจัดอันดับในเว็บไซต์ ในยุคสมัยนี้ลูกค้าเราค้นหาบน YouTube แล้วก็ TikTok แล้วก็ช่องทางอื่นๆด้วย หลายครั้งเลยนะไปจัดอันดับในเว็บไซต์พวกนี้ได้ลูกค้าเยอะมากแถมไม่มีคู่แข่งอีก อย่าทำ SEO โดยไม่มีการวัดผลหรือว่า conversion อย่างน้อยที่สุดนะครับวัดการ add ไลน์ของลูกค้า หรือไม่ก็การกดโทรศัพท์โทรเข้ามาหาธุรกิจเราก็ยังดี ถ้าเว็บไซต์เราจัดอันดับใน Google ได้แล้วเนี่ยอย่าเพิ่งไปไว้วางใจกับสิ่งที่เรียกว่า Google Algorithm ต่อให้เว็บไซต์เราติดอันดับหนึ่งไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่ Google หักหน้าเรานะครับพาเราล่วงไปหน้า สอง หน้า สาม ได้ ฉะนั้นแล้วการตลาดออนไลน์บน Google เนี่ยมันต้องเรียนรู้และพัฒนาตลอดเวลาครับ